วันนี้นะคะเราออกมานอกสถานที่ค่ะที่เห็นอยู่ด้านหลังลูกน้ำนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของคลังความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาที่นี่นะคะอาคารนิทัศน์รัตนโกสินทร์ถนนราชดำเนินแห่งนี้ค่ะแน่นอนนะคะว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของการศึกษากับการเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะกับท่านนายกเมืองพัทยาคุณอิทธิพลคุณปลื้มค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกน้ำครับสวัสดีครับ
ท่านนายกคะพูดถึงเรื่องของการศึกษากับเมืองพัทยาค่ะในภาพรวมเนี่ยมีแผนการพัฒนาการศึกษาอย่างไรบ้างคะ
ครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเมืองพัทยาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะครับเพราะฉะนั้นในแง่มุมของการบริหารจัดการเมืองท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมีครบทุกมิตินะครับซึ่งมิติหนึ่งก็คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งอะไรล่ะที่จะอยู่ในการพัฒนาให้ยั่งยืนได้ก็อยู่ที่การพัฒนาคนนะครับฉะนั้นการศึกษาจึงเป็นแม่แบบแม่พิมพ์หรือต้นแบบในการพัฒนาคนนะครับเราจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาการศึกษา
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นอย่างมากนะครับขณะเดียวกันเราก็จะต้องมีการ ดูถึงบทบาทแล้วก็ในส่วนของการจัดทำการศึกษาให้สอดคล้องกันกับการพัฒนาประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนชาติก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาแล้วก็ที่สำคัญก็คือการมาประยุกต์ใช้
ค่ะ
ให้เกิดประโยชน์โดยตรงกับพื้นที่นะครับเมื่อพื้นที่เสร็จก็จะเป็นเรื่องของชุมชนสังคมแล้วก็ประเทศชาติองค์รวมของเราด้วย
ในส่วนของแผนพัฒนาตรงนี้ค่ะเราจะมีการสร้างหรือว่าทำเรื่องของสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเทคโนโลยีของเมืองพัทยาในรูปแบบใหม่ๆเพิ่มเติมอย่างไรไหมคะ
ครับอย่างที่ทราบกันดีว่าเรื่องการที่จะสร้างสถาบันขึ้นมาสถาบันหนึ่งนะครับจะต้องมีในเรื่องของการประเมินการเตรียมความพร้อมการจัดทำแผนพัฒนารวมถึงในเรื่องของการกำหนดวิชาชีพเฉพาะนะครับในการที่จะทำสถาบันเทคโนโลยีขึ้นมาสักสถาบันหนึ่งนะครับซึ่งในแนวทางในการจัดการศึกษาเมืองพัทยาเนี่ยเราได้จัดการศึกษาในภาคปกติหรือภาคบังคับไปแล้วตั้งแต่การศึกษาอนุบาลนะครับประถมศึกษามัธยมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับแต่เรามามองในบริบทหรือว่าในเรื่องของรูปรูปแบบของชีวิตประจำวันแล้วก็สภาพเศรษฐกิจของเมืองพัทยานะครับจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งหมดฉะนั้นเราจึงได้มีนโยบายในการที่จะจัดการศึกษาให้ตรงกับบริบทของเมืองด้วยโดยเฉพาะยิ่งเป็นอุตสาหกรรมการบริการกำลังจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปีหน้าแล้วนะครับเรื่องของการสร้างความสามารถในการแข่งขันหรือศักยภาพของคนไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้สามารถแข่งขันได้กับประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งนะครับยิ่งเมืองพัทยาเนี่ยเราเป็นเมืองท่องเที่ยวที่
ค่ะ
ได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียงอยู่แล้วในอาเซียนแล้วก็ของโลกด้วยฉะนั้นในแง่มุมของการศึกษาจึงเป็นเรื่องที่
ค่ะ
เราให้ความสำคัญและละเอียดอ่อนอย่างยิ่งต่อการที่จะผลิตบุคลากรให้ตรงกับทิศทางและแนวโน้มการเจริญเติบโตของภูมิภาคอาเซียนด้วย
ค่ะ ในส่วนของเมืองพัทยาเนี่ยมีความพร้อมในการรับมือกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีหน้าที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนนะคะในมุมมองของนักวิชาการหลายท่านก็บอกว่าการที่เราจะเตรียมความพร้อมอย่างหนึ่งคือเราต้องทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านให้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะตรงนี้เลยอยากจะสอบถามถึงเรื่องของหลักสูตรนะคะที่เป็นหัวใจสำคัญในการที่เราจะรู้จักเพื่อนบ้านของเรามากขึ้น
ใช่ ครับในการจะทำหลักสูตรเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายระดับนะครับตั้งแต่ระดับหลักสูตรท้องถิ่นซึ่งเราเรียกว่าพัทยาโมเดลนะครับเราจะทำหลักสูตรท้องถิ่นที่ตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นโดยเรายึดในเรื่องของหกทักษะทางด้านอาชีพบริการการท่องเที่ยวเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องอีกอย่างหนึ่งก็คือให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการหรือของประเทศไทยของเราอีกส่วนหนึ่งซึ่งจะต้องเอามาดูวิเคราะห์แล้วก็ให้สอดคล้องและที่สำคัญที่ผมเรียนไปแล้วก็คือการสร้างความสามารถในการแข่งขัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็มีการวิเคราะห์หลักสูตรอาเซียนด้วยนะครับโดยเราใช้ชื่อว่า Knowing อาเซียนนะครับก็เป็นในเรื่องของการ ผสมผสานในสิ่งที่หนึ่งความเป็นอาเซียนต้องมี
ค่ะ
สองข้อได้เปรียบของคนไทยที่จะสามารถไปแข่งขันในอาเซียน
ค่ะ
สามนะครับในเรื่องของการหยั่งรู้ของประชาชนแล้วก็โดยเฉพาะ นักเรียนลูกหลานของเราที่เป็นอนาคตว่าเราจะเติบโตได้อย่างไรในอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องหลักสูตรอาเซียนเราจึงได้จัดทำโครงการพัฒนาครูนะครับสู่การพัฒนาเด็กหรือพัฒนาผู้เรียนในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
จัดทำการศึกษาดูงานแล้วก็คิดวิเคราะห์หลักสูตรอาเซียนนะครับก็มีครูบางส่วนของเมืองพัทยาได้ไปดูงานในประเทศอาเซียนด้วยกันอย่างมาเลเซียสิงคโปร์หรือในอาเซียนบวกสาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือประเทศจีนมาแล้วครับ
นะคะซึ่งการรวมกลุ่มตรงนี้แน่นอนนะคะว่าเราก็ต้องทำความรู้จักเพื่อนของเราอีกเก้าประเทศก่อนนะคะรวมถึงอาเซียนบวกสามด้วยนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตรียมความพร้อมก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของภาษา
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
นะคะตรงนี้มีเรื่องของแผนการพัฒนาอย่างไรบ้างคะ
ครับเรื่องของภาษาเนี่ยแน่นอนที่สุดนะครับเราได้ตั้งวิสัยทัศน์ว่า เด็กๆหรืออนาคตของพัทยาเรานะครับจะต้องมีความรู้อย่างน้อยสองภาษา
ค่ะ
นะครับก็คือภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษา
แม่เราอยู่แล้ว
ภาษาแม่ภาษาหลักอยู่แล้วนะครับภาษาที่สองเนี่ยนะครับอย่างน้อยต้องเป็นภาษาที่ได้ใช้ในอาเซียนแน่นอนคือภาษาอังกฤษนะครับแต่พัทยาเนี่ยเราจะถือว่าภาษาที่สองที่จะต้องเพิ่มขึ้นไปนอกจากภาษาไทยนะครับก็จะเป็นภาษาทางเลือก
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่จะต้องมีอย่างเช่นภาษาจีน
ค่ะ
หรือภาษารัสเซียนะครับหรือ อีกส่วนหนึ่งคือภาษาญี่ปุ่นอะไรต่างๆนะครับซึ่งอยู่ในอาเซียนบวกสามที่เราจะต้องมีการสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์อยู่ด้วยนะครับเราได้ตั้งวิสัยทัศน์ไว้เลยว่าเด็กๆของเราจะต้องมีความรู้มากกว่านะครับเพิ่มเติมอีกสองภาษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะคะในฐานะที่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ต้องดูจากชาติของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนพัทยาบ่อยๆนะคะหนีไม่พ้นรัสเซียนี่ค่อนข้างเยอะมากทีเดียว
ใช่แล้วครับ ครับ
นะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องต่างๆได้ทั้งภาษาแล้วก็เรียนรู้เพื่อนบ้านสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเป็นคนที่รักการอ่านก่อนนะคะตรงนี้มีนโยบายส่งเสริมเรื่องของการอ่านอย่างไรบ้างคะ
ครับ สิ่งที่เกิด ความรู้สึกว่าอยากอ่านก็คือต้องสร้างบรรยากาศในการอ่านก่อนนะครับเราจึงได้ส่งเสริมในเรื่องของการปรับปรุงห้องสมุดนะครับยิ่งในยุคดิจิทัลปัจจุบันเนี่ยเราจะเน้นห้องสมุดให้มีชีวิตมีสีสันมีความเป็น
ค่ะ
ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีหรือมัลติมีเดียมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็ได้มีการไปดูศึกษาแบบนะครับดูงานทั้งในส่วนของห้องสมุด ที เค Park นะครับแล้วก็อย่างนิทัศน์รัตนโกสินทร์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ทางเมืองพัทยานะครับได้มาดูแบบนะครับฉะนั้นนโยบายส่งเสริมการอ่านก็คือส่งเสริมสถานที่การอ่านต่อไปก็คือส่งเสริมคนนะครับปลูกฝังในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักการอ่านหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมในการอ่านนะครับ
ส่วนของเมืองพัทยามีนโยบายในการยกระดับเรื่องของการศึกษาอย่างไรคะ
ครับเราก็ตระหนักดีนะครับว่าผลจากการชี้วัดหรือการเปรียบเทียบในชาติอาเซียนเนี่ยนะครับในเรื่องของภาพรวมเนี่ยเรายังอยู่ในจุดที่เราต้องยิ่งเร่งตัวเองขึ้นมาในแถวหน้านะครับโดยเฉพาะเรื่องการศึกษานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราได้เน้นในเรื่องของเด็กจะดีได้ต้องเกิดจากครูนะครับเราจึงได้มุ่งเน้นเป็นตัวในเรื่องของการพัฒนาครูนะครับจึงทำโครงการพัฒนาครูสู่การพัฒนาเด็กนะครับเราได้ส่งเสริมในเรื่องของการจัดทำวิทยาฐานะใบประกอบวิชาชีพการศึกษาดูงานนะครับแล้วก็ให้ครูนั้นได้มีเรื่องของความหลากหลายในการออกแบบการสอนนะครับและเด็กเนี่ยจะมีความสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการสอนของครูนะครับในรูปแบบใหม่ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์กรนะครับที่จะสร้างพลังให้กับเยาวชนแล้วก็การศึกษาของเราให้ขึ้นไปอยู่แถวหน้าของอาเซียนแล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเราต่อไปนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะเริ่มต้นจากแม่พิมพ์ก็คือบุคลากรคุณครูนั่นเองนะคะสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้ท่านนายกเมืองพัทยาฝากมุมมองเรื่องของการพัฒนาการศึกษาเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมเข้าสู่
ใช่แล้วครับ
เอ อี ซี นี้ค่ะ
ครับในเรื่องการศึกษานะครับเป็นเรื่องสำคัญที่จะสามารถสร้างการแข่งขันให้กับประเทศแล้วก็ สร้างความยั่งยืนให้กับประเทศได้นะครับก็อยากฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในเรื่องของการช่วยกันสนับสนุนการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆลูกหลานของเราในวัยเรียนหรือว่าตัวของเราเองนะครับถือว่าการเรียนรู้เรียนได้ตลอดชีวิตนะครับฉะนั้นเรื่องการศึกษาอย่าถือว่าเป็นสิ่งที่ไกลตัวหรือสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายเป็นสิ่งที่เราจะได้รับประโยชน์โดยเราไม่รู้ตัวทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ในภูมิปัญญาอยู่ในสติปัญญาของเราก็ขอให้นึกถึงเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องหลักในการขับเคลื่อนชาติแล้วก็สร้างพลังในการแข่งขันให้อยู่ได้ในสังคมโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันนี้ด้วยครับ
ค่ะเรียนให้สนุกในวันนี้นะคะรับรองวันหน้าสบายอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกเมืองพัทยามาร่วมเปิดประตูการศึกษาไทยนะคะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณอิทธิพลคุณปลื้มขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เรากลับไปที่สถานีค่ะ